คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 ครับวันนี้ลุงจ๊าบจะมานำเสนอเลขเด็ดครับ สไลด์แรกของวันนี้ลุงจ๊าบจะนำเสนอนาทีสุดท้ายครับ นาทีสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ให้ตัวเดียวเลข 5 2 ตัวมี 54 56 59 ผลงานงวดที่ผ่านมาให้ 29 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 29 ถูกตรงๆครับงวดที่ผ่านมาของนาทีสุดท้าย มาต่อกันเลยครับ มาต่อกันด้วยเลขประชานิยม เลขประชานิยมงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ให้เลข 3 กับเลข 6 2 ตัวมี 32 35 37 39 62 65 67 69 ผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้ 92 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 29 ออกตัวกลับงวดที่ผ่านมา มาต่อกันเลยครับ มาต่อกันด้วยเลขมังกรไฟ มังกรไฟงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ให้เลข 4 กับเลข 7 2 ตัวมี 41 46 48 72 74 79 ผลงานงวดที่ผ่านมาให้ 29 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 29 ถูกตรงๆครับงวดที่ผ่านมาของมังกรไฟ มาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปท้ายคลิปของลุงจ๊าบครับ ครับลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ดังนี้ คู่เด่น 57 67 87 63 83 93 ชุดเด่น 663 667 ตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ